I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะฮะทุกคนก็โอเคเนาะวันนี้ผมก็พาทุนมา100นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนปรีจีในเกมพี่เสือนะครับนะ มาไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ผมก่อไปเบส5ก่อนแล้วกัน หมุนแบบเบาๆนะทุกคนนะอ้าวเป็นไงมาถึงก็แจกเลยเป็นไง มาถึงก็แจกเลยว้าวุ่นกันทีว้าวุ่นไปดิ เต็ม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  จะเต็มหรือเปล่าเต็มโอ้โห เต็มหรือไหมเต็มไหมเรียบร้อย โอ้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 ยของแท้ อย่าลืมนะฝากกดไลค์ด้วยนะฮะวัยรุ่น อ่ะกดอยู่ไปเลยนะ500นะทุกคนนะ ขยับเบส10ก่อนแล้วกันนะครับนะ เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เสือ เอาจริงดิ เฮ้ย เอาเรื่องนะครับทุน100เป็นไง ของจริงอีกแล้วว่ะ พี่เสือกูของจริงแล้วว่ะ อ่ะ 1,000นะครับไม้นี้นะ เฮ้ยเอาว่ะ อ่ะไปกันต่อนะฮะ เฮ้ย เกมติดบั๊กอีกแล้วนะวัยรุ่นโอ้โห โอ้โหแม่งของจริงว่ะ พี่เสือของจริงอ่ะ เบิร์ดคำบรรยายนะครับบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับนะ จัดแบบเต็มกาลาบิลนะครับนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากด้วยนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมวัยรุ่นนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอ้โหเอาจริงนะผมไม่อยากไปต่ออ่ะผมกลัวมันจะดูดมากเลยเนี่ย ทุน100นะเราบวก 4,000 เนี่ยโอ้โหถือว่า เป็นอะไรที่สุดๆแล้วอ่ะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องก่อนตัวลาไปก่อนเนี่ยฮะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับจุ๊บๆอยู่ต่อตำมะเขืออะไรล่ะไปเด้